สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ยอดไอคิว อ.พิมลศรีปะทะอาเลสซิโอ มาลาเทสตาคู่เอกศึก ONE ลุมพินี ร้อยสิบเจ็ด ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี วาย สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ ยอดไอคิว อ.พิมลศรีมวยซ้ายฝีมือจัดจ้านจากบุรีรัมย์เตรียมออกโรงล่าชัยชนะแต้มที่ สิบ ในการปะทะอาเลสซิโอ มาลาเทสตาจอมปิดเกมจากอิตาลี ภายใต้กติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท ร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ขึ้นไปคู่เอกของศึก ONE ลุมพินี ร้อยสิบเจ็ด ที่จะแข่งขันกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ ศึกครั้งนี้ยอดไอคิว อ.พิมลศรีที่คว้าชัยมาแล้ว เจ็ด ไฟต์ติด พร้อมทุ่มสุดตัวเพื่อเก็บชัยชนะแต้มที่ สิบ ด้วยฟอร์มอันสวยหรู ซึ่งอาจจะช่วยให้เขามีลุ้นคว้าสัญญา ONE ฉบับที่ สามสิบ มาครอง แต่งานนี้ไม่มีคำว่าง่าย เพราะว่าอาเลสซิโอ มาลาเทสตาเองก็ต้องการบุกมาดับฮอตนักชกไทยให้ได้ เพื่อสร้างชื่อให้แฟนมวยทั่วโลกต้องจดจำ สุดท้ายใครจะได้รับการชูมือแฟนมวยไม่ควรพลาด ยอดไอคิวผลงานล่าสุดในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยเก้า เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ยอดไอคิวเปิดโหมดโหดเดินสาดอาวุธถล่มบริสเดวาลคู่ชกดีกรีอดีตผู้ท้าชิงเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทจากแอลจีเรีย ก่อนจะเอาชนะไปด้วยคะแนนเอกฉันท์และทำให้ไฟต์นี้ยอดไอคิว อ.พิมลศรีตั้งความหวังว่าอาจจะเป็นโอกาสคว้าสัญญา ONE มาครองเป็นคนที่ สามสิบ ของรายการ หากสามารถเก็บชัยชนะด้วยฟอร์มน่าประทับใจ แต่ด้านมาเรซิโอ มาราเทสตาไฟต์ล่าสุด ขึ้นชกในอีเวนต์เดียวกับยอดไอคิว โดยระเบิดฟอร์มดุไล่ถล่มหมัดอัดอัมพีเทวดาสิทธิกุล คู่ชกดีกรีแชมป์ Road to ONE Thailand ซีซั่นสาม จนถึงกับหมดสภาพคามุม ปิดเกมน็อกไปได้ในยกที่ สอง และตอนนี้อาเลสซิโอ มาราเทสตาที่กำลังคึกสุดขีด พร้อมระเบิดฟอร์มดับฝันคว้าสัญญา ONE ของยอดไอคิวเพื่อช่วงชิงโอกาสนั้นมาเป็นของตนในอนาคต แฟนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับศึกนี้ว่าอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ติดตามอัปเดตข่าวสารความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ